พระผู้เป็นพระเจ้าตรัสไว้ในกุตกาิกาชาดกความว่าสีลังเสตุมเหสัโขสีลังอันทอนุตโรสีลังเวเลปนังเศษถังเยนวาติติโสติสังสีมิสปพานข้ามฟากที่มั่นคงแข็งแรงสีมีกลิ่นหอมอันยอดเยี่ยมสีมิเครื่องหลบไล้อันประเสริฐ อคกรผู้สมบูรณ์ที่ศีลย่อมหอมฟุงม้งไปทั่วสรารทิศสีไม่สะาพานข้ามฟ้าที่มันคงที่สุดแข็งแรงที่สุดทอดผ่านจากมนุษยโลกไปสู่เทวโลกพรหมโลกหรือกระทั่งไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานผู้ที่รักษาสีเป็นปกติสิ่งที่จะรักษาบุค์ลนั้นเนี่ยดำรงอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว ไม่พลัดไปเกิดในอบายทุกติวินิบาท・นรกการรักษาศีลให้บริสุทธิ์จะเป็นเหมือนการรักษาภาวะปะกติของความเป็นมนุษย์เอาไว้ภาวะปะกติของมนุษย์จะไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จและไม่ดื่มสซราเมลยัยแต่ก็มีคนเป็นจำนวนมากที่ละทิ้งปกติวิสัยของมนุษย์ และไปปฏิบัติในทางตรงงันข้ามยินดีในการเปลียดเบียนประทุสราชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นถ้าจะประพฤติผิดศีลแล้วยังหลงมัวมเมาในใบมุกซึสเป็นปากทางแห่งความเสื่อมอีการชักชวนกันดื่มน้ำเมาเงินทอที่หามาได้เอาไปเทล,ลงขวดเอาไปจับใจ่ายในการเที่ยวราตรีหรือนืไปเล่นการพนัน พบคนไม่ดีเป็นเพื่อนเลยกลายเป็นคนเกียจคร้านเพราะโมจะดื่มสุราหรือติดยาเสพติดทาให้ขาดสติควบคุมตัวเองไม่ได้นับวันชีวิตก็ตกตามลงไปเรื่อยๆปรพลาดพลั้งไปทำบาปอากุศลมากเข้าใจก็เศร้าหมองชีวิตหลังความตายจึงมีทุกข์ติเป็นที่ไปอย่างเดียวถ้าเรารักษาศีล ศีลจะคอยควบคุมกายวาจาของเราไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นจะได้รับความเดือดร้อนศีลเป็นคุณธรรมเบืงต้นที่จะระง,งับโทรซาศีลจะควบคุมกายและวาจาไม่ให้กระทบกระทั่งใครทำให้ใจสงบเยือกเย็นเมื่อเราควบคุมไฟติดอยู่เฉพาะในเตาไม่ให้ลุกลามออกไปข้างนอกยินทาฝึกสมาธิควบคู่กันไปด้วย จะไปเหตุใ้เชื้อไฟ,ไฟมอดดับไปได้สนิทใจจะผ่องใสไม่เศร้าหมองเวละโลกไปสีนี้ก็จะเป็นดุสพานทอดให้เราก้าวขึ้นสู่สวรสวรค์ในสำเร็จเวียนวนอยู่แต่นในสุกติภูมิเท่านั้นพุทธิรักษาสีจะทำให้แกล้ากล้าอาหารในท่ามกลางชุมชนเจะติคุณย่อมฟุ้งกระจายไปว่าเป็นคนเชื่อถือได้ รักกลิน่นศีลหอมหวนตทวนลมย่อมฟุ้งปกคลุมไปทั่วทุกทิศแต่รักษาศีลในบริสุทธิ์บริบูรณ์มาถึงกาปรารถนาสิ่งใดความปรารถนานั้นก็จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์โดยเฉพาะการรักษาบษาสศัศีลนั้นเป็นบุญวิเศษอย่างหนึ่งที่มีอนิสงส์ยิ่งใหญ่ไปสารเพราะเป็นการฝึกหาดขัดเกลา กายวาจ,จาใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมะพุทธศาสนาย,ยังไม่อุบัติขึ้นบรรดตนักปราทั้งหลายนอกจากรักษาศีลห้ากันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ยังนิยมรักษาอุโบสถศีลในวันพระสิบห้าค่ำทั้งข้างขึ้นข้างแรมทั้งวันรับวันทรงเพราะรู้ว่านี่คือบุญพิเศษอันจะเป็นเหตุ ให้ได้พูดถึงพร้อมด้หลุดสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติติดตัวไปข้ามพบข้ามชาติแม้แต่ในสมัยพุทธกาลหญิง500คนยังพร้อมใจกับรักษาอุโบสตศีลเรารู้ว่าหากรักษาอบโบสตศีลได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วไปถึงคราทิฐามปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จสมปรารถนาองคนางรักษาอบอตศีล เรปาปรารถนาอะไรกันบ้างเรามาติดตามรับฟังกันดูนะจ๊ะในครั้งพุทธกาลในวันบสถวันหนึ่งมีหญิงประมาณ500คนในเมืองสาวัตถีต่างก็เข้ามาสมาทานรักษาบสชสีเงินติวัดบุพารามในความตั้งอกตั้งใจม้าบาสิกาวิสาขาเข้ามาทีวัดบุพาราม เห็นหญิงมีจำนวนมากเข้ามารักษาบทสติศีลจึงเกิดความสงสัยอยากจะรู้ความรู้สึกนึกคิดในการรักษาศีลของพวกนางจึงเข้าไปถามกลุ่มหญิงที่มีอายุมากก่อนแต่และคนผ่านชีวิตทางโลกมาเยอะต่างก็อยู่ในปัจ,จิมวัยกันแล้วเตรียมตัวเดินทางไปสู่ปอรโลกกันอย่างเดียวพิสาขาถามว่าแม่ทั้งหลาย พวกท่านมารักษาบทสติีล์ปรารถนาอะไรกันหรือวงนางตอบไปว่าที่พวกฉันมารักษาบทสติีล์ก็เพราะปรารถนาที่พยสมบัติในสวรรค์จึงได้มารักษาบทสติีล์ที่วัดกันพระมหาวาสิกาทราบความในใจของหญิงผู้มีอายุแล้วจึงเข้าไปถามหญิงไวยกลางคนว่าพวกฉันมารักษาศีลงงานที่วัดนี้มีวัตถุประสงค์อะไร พวกนางตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าที่พวกฉันมารักษาโอโบสัจสีในครั้งนี้ก็พราะมมาต้องการในสามมีมีภรรยานน้อยมาต้องารในสามมีเจ้าชู้เพะะื่อชีวิตครอบครัวจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขพอได้ฟังคำตอบจากหญิงกลุ่มวัยกลางคนแล้วก็เข้าไปหากลุ่มหญิงสาวแล้วถามว่าที่พกเธอก็มารักษาสีันในครั้งนี้ ต้องการอะไรกันหรือกลุ่มหญิงสาวตอบกลับไปว่าสาเหตุที่แท้จริงที่พวกฉันมารักษาอุโบสถศีนินที่วัดก็เพราะต้องการได้ลูกของวปีเป็นลูกชายทิสาขายอยากจะรู้ความรู้สึกในคิดขอพวกหญิงสาวแรกรุ่นบ้างจึงเข้าไปถามว่าพวกเธอต่างก็จะเป็นหญิงสาวแรกรุ่นกันอยู่ คิดอย่างไรกันถึงได้เข้าวัดมารักษาอุโบสถศีลพวกนางได้บอกความในใจฟังว่าที่พวกฉันมารักษาอุโบสถศีลที่วัดเราอยากแต่างงานตั้งแต่อยู่ในวัยรุ่นไม่อยากเป็นสาวแก่ถ้าไม่มีหนุ่มคนไหนมาสนใจพระมหาวสิกาวิสาขาได้ฟังทด้คำมังกลุ่มหญิงถึงห้าร้อคนแล้วจากนั้นได้ชักชวนพวกนาง ไเข้าเฝ้าพระบรมศา,ศาสดากราบทูความประสงค์ต่างๆของหญิงแต่ละกลุ่มที่ได้กข้ามรักษาบทสรศสียงกันในทรงทราบเมื่อพระบรมศาสดาทรงสดับแล้วได้ตรัสสอนว่าเป้าหมายการการักษาบุตรศสียงของพระอริยนั้นเป็นใบป,ประกาศหลุดพ้นจากวัฏฏะไม่ใช่เป็นไปเผื่อเวียนวนอยู่ในวัฏฏะเหมือนหญิงเหล่านี้ วิสาขาธรรมดาสภาวธรรมทั้งหลายมีชาติเป็นต้นของสัตว์เหล่านี้เป็นเช่นกันนาโคบานที่มีท่อนไม้ในมือคอยต้อนโคไปสู่ที่หากินคือการเกิดทรงสรรพสัตว์ไปสู่สำนักชาราชาราทรงไปสู่สำนักพยาธิพยาธิทรงไปสู่สำนักวนะรณะมรณะย่อมตัดชีวิตของบุคคล ดัดตัดต้นไม้ที่ขวานเมื่อเป็นเช่นนั้นมูสาที่ชื่อว่าปราถนาวิวัตตะคือประนิพานก็ไม่คอยจะมีกันเพราะมัวแต่ปรารถนาวัตตะเท่านั้นบัณฑิตพึ่งทายถอนตนออกจากการมพึงปรารถนาความยินดีในวีเวกบัณฑิตเหลา่าใดอบรมโดยชอบในธรรมป็นเครื่องแต่สรู้ไม่ถือมั่น ยินดีในนิพพานเป็นที่สละความถือมัน่นมันดีเหลานั้นย่อมทำอสวะให้สิน้นมีความรุ่งเรืองดับสนิทในโลกเห็นไมเจาะารักากษาศีลแปดหรือเข้าไปอยู่จำอุโบสถศีลนั้นสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยเป็นการยกใจสูงขึ้นจากชีวิตของผู้ครองเรือนทั่วไปและถ่ายถอนตนออกจากกรรม แม้จะสมาทานมันยังช่วงก็ถือว่าเป็นบุญพิเศษที่ลูกๆทุกคนควรประพฤติธปฏิบัติกันนะจ๊ะอีกประการหนึ่งเพราะุประสงค์หลังการรักษาอุโบสถศีลน,นั้นก็เพื่จะได้เป็นบอ่อเกิดแห่งคุณธรรมภายในขัดกลาเจตใจสหาบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นเป็นบาตเบื้องต้นที่จะทําให้แต่บรรลุมรรคผลนิพพานอนุบาตศีล สามารถทำผู้รักษาได้บรรลุถึงนิพพานอันเกษมได้เพราะสีลที่บริสุทธิ์จะทําให้สมาธิตั้งมันเมื่สมาธิตั้งมันไม่ช้าก็จะได้บรรลุธรรมไปตามลําดับกระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนจะรักษาศีลห้กันได้เป็นปกติอยู่แล้วก็ควรให้โอกาสตนเองในการฝึกฝนกายวา,จาใจให้บริสุทธิ์มากขึ้น จากการสมาทานศีแปดในวันพระแปดคำ่ำหรือสิบห้าค่ำและท่านใดสะดวกจะไปสมาทานุโบสตศสิศีลที่วัดใกล้บ้านก็เอานะจ๊ะศีลในบริสุทธิ์จะได้ส่งผลให้เราสาม,มารถทําใจหยุดใจนิ่งเร็วก็เกิดเป็นดวงธรรมที่สว่างสวยเป็นดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศน์ และได้เข้าถึงพรระัตนาตรายภายในกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีสุขภาพ,พราณนาัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ